เราคงเคยได้ยินเรื่อง คนที่ประสบอุบัติเหตุตายอย่างเงี้ย ตายไปแล้วไปไหน คลิปนี้ก็จะมาไม่อธิบายยาวจน เกินสองนาที เพราะว่ามันจะเป็นการปิดกั้น การมองเห็นนั่นเอง ซึ่งแต่ละคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ล้วนถูกกฎแห่งกรรมกำหนดมาแล้ว ว่าตายเท่านั้นเท่านี้ เช่นกำหนดมาว่าตายหกสิบเจ็ดก็ต้องตายหกสิบเจ็ดไม่มีวันที่จะเพิ่มอายุไปได้นั่นเอง นะคนอายุแปดสิบกว่าอย่างเงี้ยตายอย่างเงี้ยทำไมอายุยืน เพราะว่าอานิสงส์มาจากการ รักษาศีลข้อหนึ่ง ไม่เคยเบียดเบียนสัตว์ ไม่เคยฆ่าสัตว์ ช่วยเหลือสัตว์ตลอด หาข้าวหาน้ำให้หมาให้แมวตลอด ทำให้อายุยืนอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยเขากำหนดมาว่าให้คนนั้นเนี่ยตายอายุ เจ็ดสิบหกนะ แต่คนนั้นน่ะดันประสบอุบัติเหตุรถคว่ำตาย รถคว่ำตายอายุสามสิบเจ็ดปีอย่างเงี้ย สามสิบเจ็ดปีอย่างเงี้ย วิญญาณก็จะเกิดการหลงตายเกิดขึ้น วิญญาณก็ไม่มีที่พึ่งพาอาศัย พญามัจจุราชก็มาเอาดวงวิญญาณไปไม่ได้ เพราะว่าตายผิดธรรมชาติ สรุปแล้วเวลาตายไปอย่างเงี้ยวิญญาณไปเป็นไหน วิญญาณไปไปไหน ก็ไปเป็นสัมภเวสีเร่ร่อนนั่นเอง ถามว่าทำไมตามถนนหนทางมีสัมภเวสีมากมาย ก็มาจากประสบอุบัติเหตุนั่นแหละโยม วิญญาณไม่อาจพ้นจากวงจรนั้นไปได้ จึงกลายเป็นผีเร่ร่อน ไม่เกี่ยวกับว่าคนนั้นทำบุญทำทานมามาก ก็ไม่อาจที่จะช่วยเหลือได้นั่นเอง อายุสามสิบหกก็ต้องทนทุกข์ทรมานไปจนกว่าจะครบเจ็ดสิบหกถึงจะพ้นวงจรนั้นนั่นเอง ไม่สามารถรับบุญได้นอกจากว่าจะมีคนเป็นเจ้าภาพบวชพระให้ นอกจากจะมีคนเจริญกรรมฐานให้ เดี๋ยวก็มาฟัง อี พี ต่อไปแล้วกันนะ เจริญพร